แซ่บ หอยหอยหอยทุเรียนด้วย
ไข่บอหมึกไข่เริ่มต้นตัวละสามพันกีบสามพันกีบมีไข่เต็มท้องเลย
ดูปลาหมึก ครึกครื้นมาก ตลาดกลางคืนไปทางไหนคะ
อ่าย่างออกไปทางไง
อ่า
ไงเลี้ยวขวาไปเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ พนักงานแอรอนนะคะ น่ารัก <laughs> เริ่มได้กลิ่นอายความคึกคัก อุ๊ย ดูรถ ดูรถ นี่น่าจะเป็นรถเช่า รถวิบาก สวยๆ อย่างเราต้องเดินค่ะ เดี๋ยวไปหาเพื่อนเอาข้างหน้าค่ะ อารมณ์แบบว่าข้าวสารบ้านเราน่ะ เขาบอกว่าให้เราเดินเลี้ยวขวา นักท่องเที่ยวเต็มเลย จีน อันนี้ร้านผัดไทย ผัดไทย ผัดไทยค่ะ ผัดไทย ผัดไทยหอยทอด ข้าวจี่ นั่นนะคะ เราจะไปฝั่งร่มแดงกันนะคะ ข้างหน้าจะมีทางม้าลาย ข้ามตรงนี้แหละ เราต้องดูรถทางด้านซ้ายนะคะ Range Rover เริ่มจอแจแล้วค่ะ รถ ดูจังหวะนะคะ ไปเลยค่ะ รับฝากรถ นี่ อันนี้เป็น เป็นที่จอดรถนะคะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายในการรับฝาก อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าทางออกทางเดียวกัน แหล่งช้อปปิ้ง เป็นร้านขายเสื้อผ้า มีแต่เสื้อผ้าเลยอ่ะ แฟชั่น น่ารัก มีสองซอย เป็นเดรส เป็นชุดทำงาน มีแต่เสื้อผ้าผู้หญิงเลยอ่ะ เอาซิเบียร์ลาวจ้ะ ของที่ระลึก ต้องมีไหม เดี๋ยวจะพาไปดูสวนสนุกฝั่งตรงข้าม แล้ววันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ด้วยนะคะ พ่อแม่ผู้ปกครองก็จะพาเด็กๆ มาพักผ่อน ตอนนี้ประมาณหกโมงกว่าแล้วนะคะ พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้ว ฝั่งนู้นก็จะเป็น แม่น้ำโขงนะคะ เห็นไหมแม่น้ำโขงอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวจะพาไป ไปเดินสตรีทฟู้ดในซอยนะคะ ตอนนี้กันหิวมากเลยอ่ะ อยากกินปิ้งย่างด้วย ยังไม่ได้กินหมูกระทะเลย ตอนไปที่ หลวงพระบาง มันมีอาหารให้เราแบบว่าเลือกเยอะมาก ที่ตั้งใจอยากจะกินคือหมูกระทะ แล้วก็เลยยังไม่ได้กิน เราจะเดินไป ข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ จะเป็นสตรีทฟู้ดนะคะ จะมีของกินเยอะเลยค่ะ มีหอย มีหอย มีทุเรียนด้วยจ้ะ มีทุเรียนด้วย อันนี้เหมือน นี่ไงยำ ยำที่เราทานเมื่อคืน ขายน้ำ ลูกชิ้นทอด ไข่ต้ม โอ้ ปลาหมึก
ไข่บอหมึกไข่เริ่มต้นตัวละสามพันกีบสามพันกีบมีไข่เต็มท้องเลย
ดูปลาหมึก โอ้โห ซีฟู้ด วันนี้วันอาทิตย์นะคะ คนลาวก็จะออกมาทานอาหารนอกบ้านกันนะคะ วันนี้รถไม่ค่อยติด แต่ช่วงเย็นคนก็ต้องออกมา หาอะไรทานเป็นเรื่องปกติเนาะ อันนี้ อันนี้หม่าล่าเหรอคะ หม่าล่า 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 อันนี้หอยทอดคุณมาบูน นี่ซูชิ ซูชิเหมือนกับ เบเกอรี่มาก ดูซูชิ คิดว่าเบเกอรี่ คิดว่าขนมเค้ก ดูซิว่าจะมีหมูกระทะให้เรากินหรือเปล่า เตรียมโบกกันแดดมาสุดฤทธิ์ กลัวกระทะร้อนไง ไก่ค่ะไก่ กุ้งเต้นกุ้งเต้น
ตามป้ายเลยจ้า เด้มันก็เล็กมันเล็กเดียวละหน่อย
มีบ่อนนั่งหมอ
มี มีบนนั่งเด้อ
เอายำจีน
เอายำบ่เอาปี
อันนี้อะไรคะหนังไก่เหรอคะ
โดย
หนัง
เจ้า
โดย เป็นหอยใช่ไหม
ไม่ละ หอยเซอรี่
หอยเชอรี่ เมื่อกี้ก็สั่งกึ๋นสั่งหัวใจ สั่งหอยเชอรี่ อันนั้นเขาเอิ้น กุ้ยช่ายเหรอ กุ้ยช่ายใช่ไหม เขียวๆ ผักอะไรคะ
ผักแป้น
อ๋อ ไอเราก็คิดว่าแบบกุ้ยช่าย นี่เป็น อันนี้เป็นน้ำจิ้มหม่าล่าเหรอคะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มหม่าล่า อืม แซ่บ วันนี้ก็มาฝากท้องร้านนี้นะคะ ร้านนี้นอกจากจะขายหม่าล่าแล้วนะคะ ก็ยังขายยำจีนด้วยนะคะ อันนี้นะคะที่การสั่งไปนะคะ โอ้ยแซ่บ แซ่บ ตั้งแต่เดินมาเห็นอยู่ร้านเดียวเนี่ยแหละ อันนี้ก็เป็น เนื้อสัตว์ นี่เขียวๆเนี้ยมันเหมือนแบบมันเหมือนมันเหมือน ขึ้นช่าย
แม่นแม่นละ
คล้ายๆ ขึ้นช่ายใช่ไหม คล้ายๆกัน
กุ้ยช่ายไหม
กุ้ยช่ายใช่ไหมเออเออเออกุ้ยช่ายอู้ กุ้ยช่ายหืมหอมกลิ่นแบบเหมือนเหมือนเหมือนกินขนมกุ้ยช่ายจริงๆอ่ะ น้ำลายสอเลยค่ะขอบอก
มีมีจ้ะมี เก้าห้าพันกีบ
น่ากินไหม อืม อร่อย มันไม่กิน แมงวันเยอะ จักบาท สามสิบพันกีบ โอเค อร่อย นี่นะคะ ร้านก็จะอยู่ อยู่ตรงทางประตูเข้าออกของวัดเลยนะคะ ยำจีนนี่แบบว่ามีเกือบทุกร้านเลยอ่ะ ดูข้าวเหนียวก่อน ดูข้าวเหนียวก่อน หนุ่มน้อยขายข้าวเหนียว ซูชิที่นี่เหมือนเบเกอรี่ กำลังจะเดินกลับที่พักแล้วนะคะ เริ่มไม่ไหวแล้ว เริ่มแบบเมื่อยขา เดินกันทั้งวัน คึกครื้นมาก นี่มีซี่โครงย่าง คนยุโรปมาเต็มเลยนะคะ นี่ อันนี้คือ ซอย ถัดจากโรงแรมเลยนะคะ นี่เหมือนดนตรีเปิดหมวก ดนตรีเปิดหมวกนะคะ ของวัยรุ่นลาว นี่ มีไอศครีมด้วย โอ้ย อันนี้น่ากินอ่ะ
ข้าวกะเพราแซ่บๆเด้อ
กะเพราเนื้อเหรอคะ
อ่ากะเพราหมู
เฮ้ยหมูเหรอ
โดย
จักบาท
อ่าห้าสิบบาท แต่ว่าเขาขอเป็นเงินกีบได้บ่สามพันกีบเลยเลย
อ๋อได้
สามพันกีบ
เอาข้าว เอาข้าว เอาข้าวครึ่งหนึ่งเอาข้าวครึ่งหนึ่ง
โดยได้ได้ ป้าพัดเป็นสามเด้อนะคะบุญหนึ่งเด้อ
เอาไข่ดาวตัว
โดย กะเพราแซ่บๆเด้อ
จะเดินจะเดินกลับที่พักแต่เห็นว่ามันน่ากินมาก
โดยลองเบิ่งลองซิมได้
มีบ่อนนั่งมอ
อ่าบ่นางข้าวโพดมีนะมีแต่สั่งน้ำอยู่หั่นแล้วก็นั่งกินได้เลย
อ๋ออ๋อ อ๋อโดยโดย เดี๋ยวไปดูบ่อนนั่งก่อนเนอะ
ป้าเอาเลย โดยโดย
คืออะไร พอเห็นกะเพราแล้วแบบน่ากินไง พอเห็นกะเพราแล้วก็ จะอยู่ต่อ โอ้ยหาที่นั่งก่อน กระป๋องจากบาท
กล่องหนึ่งสิบสองพันกีบ
สิบสองพันกีบ แรกเข้าใจว่าเป็น เป็น เนื้อ เป็นกะเพราเนื้อ แต่แบบว่าอดใจไม่ไหว คือตอนแรกจะกลับไปนอนแล้วนะ แต่เจอกะเพราเขาดิ ดูกะเพราดิ กะเพราข้าวแล้วก็ไข่ดาวนะคะ สองหมื่นกีบนะคะ คืออันนี้อ่ะจริงๆอะข้าวเขาเยอะกว่านี้อีกนะ แต่ขอลดข้าวเขามาครึ่งหนึ่ง กินไม่หมด เดี๋ยวคืนนี้จะกลับไปนอนอืดที่โรงแรม คิดว่าเป็นใบตองจริง กลับกรุงเทพเราค่อยไปลดความอ้วนมา ข้างหน้าก็จะเป็นกำแพงวัดเลยนะคะ ติดกับวัดเลย วันนี้นะคะก็ ขอลาไปแล้วจริงๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ติดตามนะคะ ยังไงก็กด subscribe ไว้นะคะสำหรับคลิปหน้าการจะพาไปที่ไหนนั้นนะคะ ก็เอ่ออย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ